มาสิติดอยู่ตรงไหน4 วันต้องออกมานะ แจ้งพิกัดเลขที่แจ้งพิกัดเลขที่บ้าน ซอยถนน แล้วก็ตรงจุดนั้นจากนั้นปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะ search Google Map แล้วเขาจะเข้าไปช่วยมันต้องเป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นลูกหลานใครติดอยู่บนหลังคาติดอยู่ บนขื่อบนแปติดอยู่บนตรงไหนเนี่ยถ้าเกิดเขายังติดต่อคุณได้เนี่ย คุณจะต้องแจ้งพิกัดว่าเลขที่นี้เลขที่นี้นะเพราะว่าทุกคนเขามอนิเตอร์อยู่แล้วเขาจะ พิกัด Google แล้วเขาไปเอามาเลยต้องขนกันออกมาก่อนนะ คุณจะต้องขนกันออกมาก่อนถ้าพวกเธอเนี่ยไม่ขนกันออกมาเนี่ย นะ ถ้าพวกเธอไม่ขนกันออกมาเนี่ยกูบอกเลยนะยุ่งนะ ต้องขนกันออกมาก่อนจ้ะ ต้องออกมาก่อน ตอนนี้มึงอะไม่ต้องไปเชื่อใครนะตอนนี้มึงขนกันออกมาก่อน จริงๆอยู่ต้องขนกันออกมาก่อนนะอันนี้ฉันบอกจริงๆนะ ถ้ามึงไม่ขนกันออกมาก่อนนี่ยุ่งแน่ ออกมาก่อนนะจ๊ะ ตอนนี้เนี่ยต้องพึ่งตัวเองแล้วก็ ขนกันออกมาก่อนเลยนะจ๊ะ ค่ะค่ะแล้วก็ตอนนี้ทหารเรือลงถึงแล้ว เธอเชื่อไหม ฉันขออนุญาตพูดอะไรตรงๆสักนิดนึงนะ ทหารเขาไม่ได้ช้านะ แต่นายกรัฐมนตรีเนี่ยเสือกไปบัญชาการผิดที่ผิดทาง งานนี้เนี่ยน้ำท่วมหาดใหญ่มึงต้องประเมินแล้วว่ามึงจะต้องขนคนออกแต่ปรากฏเนี่ยผู้ว่าหาดใหญ่เนี่ยประเมินผิดนายกเทศมนตรีหาดใหญ่ประเมินผิด แล้วบอกว่าน้ำระบายได้น้ำระบายได้ระบายพ่อเมือสิ ทหารเนี่ยจะต้องไปตั้งแต่วันแรกแต่นายกเนี่ยไม่ได้สั่งการเสือกไปสั่งธรรมนัสพรหมเผ่า ธรรมนัสพรหมเผ่าก็เลยไปบัญชาการอยู่หลังรถกระบะจำได้ใช่ไหมธรรมนัสเนี่ยเป็นรองนายกและเป็นรัฐมนตรีเกษตร แล้วทีนี้เนี่ยกะว่าให้รัฐมนตรีเกษตรเนี่ยจัดการและรัฐมนตรีเกษตรมันจะไปจัดการอะไรได้ล่ะ มันดูแค่ฝนหลวง เข้าใจยังนายกเนี่ยต้องสั่งการเนี่ยผู้บัญชาการทหารสูงสุด เสือกนายกเนี่ยกูก็ไม่รู้ว่าคนมันไม่เคยเป็นนะตอนสมัยอีตุ้งติ้งเป็นอีนี่ก็เดินตามหลังตามน่องอีตุ้งติ้งอ่ะคือคนเราเนี่ยมึงเดินตามหลังนายกมากี่คนกี่ยุคกี่สมัยแล้วสีหนูทำไมยังไม่รู้สี่รู้แปดอีกกูก็ไม่เข้าใจเสียหนูจริงๆเลย และอีพวกที่แม่งกระโดดเข้าพรรคเสียหนูคิดว่ามันจะเป็นพรรคที่มีอนาคตอนาคตหมดกันหมดละค่ะณเวลานี้นะคะมันจะไปกับน้ำหาดใหญ่นี่แหละ อันนี้พูดจริงๆเลย มึงจะไปกับน้ำท่วมหาดใหญ่นี่แหละเสี่ยหนูเนี่ยมึงจะมาทันอะไรล่ะธันวาจะยุบสภายุบสภาไปหาพ่อหาแม่อะไรล่ะมึงยุบไม่ทันหรอกมึงเชื่อไหมว่ามันไม่ยุบหรอก ไม่ยุบหรอกนาทีนี้มึงจะแก้รัฐธรรมนูญมึงจะแก้อะไรล่ะมึงแก้อะไรไม่ทันมึงจะแก้รัฐธรรมนูญมึงจะแก้112มึงแก้อะไรไม่ทันตอนนี้มึงแก้หาดใหญ่ก่อนแล้วมึงก็ต้องแก้ ปราสาทปลาตาควายก่อน ปราสาทตาควายยังไม่ได้คืนมายังแก้ไม่เสร็จหาดใหญ่ยังแก้ไม่ได้มึงคิดว่ามันจะยุบสภาไหมล่ะไม่หรอกมันไม่ยุบสภาหรอก ถ้าตราบใดที่รัฐบาลเนี่ยเรตติ้งตกเนี่ยมันยุบสภาไม่ได้หรอกเห็นไหมล่ะน้ำท่วมหาดใหญ่ใครคิดว่าจะมาในรอบ25 ปีนี่ท่วมเป็นแอ่งกระทะเลยอ่ะ นะ เอาจัดไปนะทุกคน สวัสดีทุกคน ธรรมชาติเนี่ยนะมันมาอยู่แล้ว การคาดเดาการคาดการณ์จากทางกรมอุตุนิยมวิทยาแล้วก็ทางทีมอุทกศาสตร์หรืออะไรต่างๆมันคาดการณ์ล่วงหน้าประมาณ5 วัน 7 วันอยู่แล้วแต่การที่ขนคนออกมาไม่คือการที่ไม่ได้แจ้งเตือนเขาเรียกว่าแจ้งเตือนภัยพิบัติเธอรู้ไหมสำนักงานป้องกันภัยเนี่ยแล้วก็ ส่วนงานที่จะต้องแจ้งภัยพิบัติเธอรู้ไหมอยู่ที่สำนักอะไร เธอรู้ไหมใครรับผิดชอบ อยู่สำนักปภ.ป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนคนรับผิดชอบคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยชื่ออนุทินชาญวีรกุลซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่นี่มึงคิดว่ากูอ่ะจะต้องโยนขี้ไปให้ใคร มึงคิดว่าประชาชนจะต้องโยนขี้ไปให้ใคร มัวแต่ผัดข้าวอยู่มัวแต่พาเมียไปออกงานเอาหน้าเอาตาอยู่มึงไม่ต้องกอบกู้ชื่อเสียงเมียมึงหรอกเมียมึงเน่าจนไม่เหลืออะไรจะเน่าแล้วมึงไปกอบกู้ประเทศชาติกอบกู้หาดใหญ่กอบกู้สงขลากอบกู้อนาคตของชาตินะในชายแดน7จังหวัดของเขมรมึงยังไม่ได้ปราสาทตาควายกลับคืนมาเลยมึงอย่าว่าแต่ว่าตารางเซนติเมตรเลยตอนนี้ตารางหลายกิโลเมตรมึงยังไม่ได้คืนมาเลยนะแล้วก็บ้านหนองจันหนองจีบ้านหนองยาแก้วยังไม่ได้คืนมาเหมือนกันยังไม่ได้หาอะไรคืนมาเนี่ย มึงไม่ต้องกอบกู้ชื่อเสียงเมียมึงหรอกเมียมึงเน่าจะตายอยู่แล้ว มึงปล่อยให้เมียนายกเน่าไปเถอะ กอบกู้ไม่ได้แล้ว มึงใส่ผ้าไหมพัตเตอร์เวิลอยู่นั่นแหละไป เมียก็มีมาตั้งหลายคนแล้วมึงไม่ใช่เมียมีเมียครั้งแรกเมียก็มีมาตั้ง 3-4 คนแล้วค่ะท่านนายกรัฐมนตรี เมียคนนี้ก็เมียคนที่2ที่3ที่4แล้วไม่ใช่เหรอเพราะฉะนั้นเนี่ยมึงไม่ต้องไปแคร์มากหรอกดังนั้นเนี่ยนาทีนี้มึงจะไปผัดข้าวโชว์เมียอะไรล่ะมึงจะเอาเมียไปผัดข้าวโชว์อะไรล่ะนาทีนี้คือต้องบัญชาการ งานนี้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยต้องสั่งผู้บัญชาการกองทัพไทยเนี่ยกองบัญชาการทหารสูงสุดซึ่งมีทหารช่าง มีทหารทุกเหล่าทัพเนี่ยเขาต้องสั่งการตั้งแต่ต้นนี่เขาเพิ่งสั่งการกันเมื่อวานเองเพราะว่าอะไรเพราะว่านายกรัฐมนตรีประเมินผิดพลาดไงรัฐมนตรีมหาดไทยก็ประเมินผิดพลาดผู้ว่าสงขลาก็ประเมินผิดพลาดผู้ว่าสงขลาลูกน้องใครลูกน้องรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วรัฐมนตรีมหาดไทยลูกน้องใครก็ลูกน้องอนุทินซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นใครก็เป็นอนุทินไงเข้าใจยัง ตามนั้นแหละ กูไม่อยากจะพูดมาก มีรัฐบาลกี่ครั้งกี่ครั้งสมัยกี่ยุคกี่สมัยแม่งก็ไว้ใจไม่ได้ กะเลวกะล่าทั้งนั้นเลยแต่ละคน มีคนบอกว่าคิดถึงเพื่อไทยคิดถึงนู่นนี่โอ้ยอีพวกกะโหลกกะลาพวกนั้นยิ่งแย่กว่านี้อีก อีเตี้ยหมาตื่นนะ อีสั้นที่พ่อติดคุกอะยิ่งแย่กว่านี้อีกอีเตี้ยหมาตื่นที่พ่อมันติดคุกอะนะโอ้ยบริหารห่วยแตกเราก็แย่ยิ่งกว่านี้อีกแค่กูมีความหวังว่ารัฐบาลชุดนี้หลังจากที่ไม่มีอีเตี้ยหมาตื่นเนี่ยมันน่าจะทำดีมากๆแต่ปรากฏเสือกไม่ได้ดังใจไง มึงไม่ต้องหรอก มึงอย่าไปคิด อีเตี้ยหมาตื่นนั่นน่ะโอ้ยิ่งแย่กว่านี้อีก ส่วนอีตื่นหมาเตี้ยอียิ่งย้วยแซ่อวยอะนะเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เอากับอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้เอาอยู่กับอะไรปรากฏว่าน้ำท่วมดอนเมืองมึงนึกดูน้ำท่วมสนามบินดอนเมืองอะดอนเมืองดอนคือที่ดอนน้ำท่วมสนามบินดอนเมืองก็ตั้งกองบัญชาการกันอยู่ตรงสนามบินดอนเมืองแม่งน้ำท่วม ย้ายกองบัญชาการมาอยู่5แยกลาดพร้าวน้ำก็ท่วม5แยกลาดพร้าวอีกอันนั้นน่ะอีตื่นหมาเตี้ย โอเคนะ เอาอยู่ไม่รู้เอากับเอาอยู่ค่ะเอาอยู่ไม่รู้ก็เอากับผัวใครแม่งเอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่ไอ้ชิบหายน้ำท่วมหมดเลยเอาอยู่ค่ะเอาอยู่เอาอยู่กูไม่รู้เอากับผัวใครอะนะ มึงไม่ต้องพูดถึง อะไรที่มันผ่านไปแล้วมึงอย่าพูดถึงแล้วเวลามึงพูดถึงเนี่ยกูจะพูดให้มึงเจ็บแสบเลยเพราะฉะนั้นกูถึงบอกว่ามึงอย่าพูดถึงไงแต่ขณะเดียวกันตอนนี้เนี่ย เราเนี่ยพูดถึงเรื่องห้ามน้ำท่วมหาดใหญ่ หาดใหญ่เนี่ยมันเป็นแอ่งกระทะ หาดใหญ่เป็นแอ่งกระทะแบบนี้เลยกระทะแบบนี้เป็นแอ่งกระทะแบบนี้เสร็จแล้วเนี่ยพอฝนตกน้ำมันเทจากภูเขานี้เทจากภูเขานี้เทจากภูเขาฝั่งนี้เทจากภูเขาฝั่งนี้แม่งเทมาทุกภูเขาเลย แล้วหาดใหญ่เป็นที่ลุ่มเป็นแอ่งกระทะจากนั้นพอเทภูเขาเสร็จปกติมันระบายออกได้แต่อีนายกเทศมนตรีกับอีผู้ว่าสงขลาแม่งเสือกประเมินผิดไม่ยอมขนย้ายประชาชนปรากฏว่าอีพายุที่มันมาหาดใหญ่อ่ะมันเทมาเหมือนเปิดน้ำก๊อกอ่ะฟึ่งลงตรงหาดใหญ่หมดเลยฟึ่ง ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นหาดใหญ่กลายเป็นแอ่งกระทะรับน้ำเลยแล้วระบายไม่ทันทะเลหนุนสูงมึงเข้าใจยังเพราะฉะนั้นถึงเวลานี้คือว่าถ้าฝนยังไม่หยุดตกนะคุณจะต้องอพยพขนย้ายคนออกจากแอ่งกระทะหาดใหญ่ออกมาให้ได้ เข้าใจยัง เข้าใจยัง ตามนั้นแหละ คือก็ไม่ได้อยากจะโทษใครอะนะแต่ว่าเอาตรงๆก็คือมึงประเมินผิดพลาด ตรงที่ว่ามึงอะไม่กล้าประกาศอพยพขนย้ายคนมึงคิดว่ามึงจะเอาอยู่ไง มึงคิดว่ามึงจะเอาอยู่กันไง ฮะไอ้ผู้ว่าไอ้นายกเทศมนตรีพวกมึงคิดว่ามึงจะเอาอยู่กันไง ส่วนนายกรัฐมนตรีก็พวกนี้ก็ไม่ได้ดูวิทยาศาสตร์บ้านเมืองไม่ได้ดูตรรกะวิทยาศาสตร์หาเหวอะไรงานเยอะ งานราษฎร์งานหลวงงานเยอะ งานนู่นงานนี่งานเยอะเสร็จแล้วก็ฟังรายงานจากผู้ว่า เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยนี่ แหมเกรงใจอีพวกราชการนี่ก็ฟังรายงานจากผู้ว่าฟังรายงานจากปลัดกระทรวงมหาดไทยทีนี้พอผู้ว่ารายงานผิดปลัดกระทรวงมหาดไทยก็รายงานผิดรัฐมนตรีมหาดไทยก็รายงานนายกรัฐมนตรีซึ่งนายกรัฐมนตรีกับรัฐมนตรีมหาดไทยแม่งเสือกเป็นคนคนเดียวกันแล้วเสร็จแล้วแม่งเชื่อกันไปเชื่อกันมาแม่งรายงานผิดกันหมดเลยรายงานผิดกัน4 คนทีนี้ก็จบเลยชิบหายประเมินผิดกันหมดเลยอะทีนี้ โอเคนะมึงประเมินผิดกันหมดเลย ไอ้ปลัดกระทรวงมหาดไทยก็อาศัยผู้ว่ารายงานก็พอผู้ว่ารายงานผิดคนเดียวนายกรัฐมนตรีเลยไปไม่เป็นเลยเพราะว่านายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยไงทีนี้เข้าใจหรือยังไม่ต้องไปโทษใครละทีนี้เนี่ยกูพูดตรงๆเลยนาทีเนี้ยชิบหายเลย ค่ะ ตอนนี้เสียชีวิตเท่าไหร่แล้วนะคะดิฉันรู้สึกสะเทือนใจมากนะฉันจะบอกให้ ภูเก็ตเนี่ยมันยังไม่เป็นแอ่งกระทะเหมือนกับหาดใหญ่ ภูเก็ตเนี่ยระบายลงทะเล มันก็ยังไม่เป็นแอ่งกระทะไงทีนี้เนี่ยภูเก็ตยังโอเคอะตอนนี้แต่ว่าหาดใหญ่เนี่ยแย่เลยอะ ตอนนี้เสียชีวิตเป็นร้อยเลยเหรอ80 90แล้วว่ะโอ้ยกูจะทำยังไงดีวะแม่งสะเทือนใจชิบหายเลย ทุกคนจริงๆนะ ผมคนหาดใหญ่มาทำงานกรุงเทพครอบครัวผมในบ้านมา ครอบครัวผมในบ้านมา2-3แล้ว เขาบอกว่าอะไร คือมึงควรจะมีคนรับผิดชอบโดยการลาออกนาทีนี้มึงอย่าเพิ่งเรียกหาความสนใจว่ามันจะลาออกหรือไม่ลาออกนาทีนี้เนี่ยคือลาออกก็ตั้งคนใหม่มาไม่ทันตอนนี้มึงต้องช่วยกันเอาให้อยู่ก่อนตอนนี้ต้องช่วยกันก่อนเอาให้อยู่ก่อนอย่าให้ตุยกันมากไปกว่านี้เลยอ่ะเข้าใจไหม คุณอภิสิทธิ์ลงพื้นที่แล้วค่ะสสมากกว่าครึ่งหนึ่งของหาดใหญ่ก็คือจากพรรคประชาธิปัตย์นะ ในนั้นมีพรรคภูมิใจไทย มีพรรคประชาธิปัตย์6เขตที่เหลือคือพรรคอะไรมั่งก็ไม่รู้มีทั้งหมด9เขต คำถามก็คือลงพื้นที่แล้วยังไงมึงไปช่วยอะไรเขาได้อะ ทำไมคุณอภิสิทธิ์ไปนั่งแบกบ้านแบกเมืองแบกคนแก่ออกจากพื้นที่เหรอ คือก็ไม่รู้ว่าลงไปตอนนี้เนี่ยได้ภาพอะไรแล้วก็ไปเป็นภาระชาวบ้านเขาหรือเปล่าด้วย ลงพื้นที่ตอนนี้ต่างคนต่างลงไปหาเสียงนะแต่ว่ามันเป็นภาระให้กับประชาชนตรงนั้นเขาหรือเปล่าอันนี้ต้องคิดอีกนะ ต้องคิดอีกนะลงไปแล้วเป็นภาระเขาไหม ไอ้พวกที่ลงพื้นที่ลงพื้นที่ลงพื้นที่แล้วก็ทำหาอะไรไม่ได้นี่นะ นะ เมียนายกอีกคนนึงลงไปแล้วผัดข้าวผัดข้าวมึงเป็นอะไร ฮะมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมึงเป็นอะไรมากไหมมึงโดนด่าตั้งแต่ตอนไปจีนโดนด่าตั้งแต่ตอนไปนู่นไปนี่โดนด่าตั้งแต่นู่นโดนด่าตั้งแต่เลย คือมึงจะไปนั่งผัดข้าวเป็นภาระชาวบ้านเขาหรือเปล่าเป็นภาระเขาหรือเปล่า ไอ้พวกที่ว่ายน้ำไม่เป็นเนี่ยมึงไม่ต้องไปลงไปหรอกเพราะว่ามันจะกลายเป็นภาระมันจะทำให้ เวลาเขาลงไปเนี่ยไอ้พวกหัวคะแนนที่เป็นนายกเป็นนู่นเป็นนี่เป็นเทศมนตรีเป็นอะไรต่างมันก็ต้องมาต้อนรับหับขับสู้มึงอีก ไอ้พวกสสลงไปไอ้พวกที่หัวคะแนนใหญ่ๆมึงก็ต้องไปลงดูแลพวกมึงอีกเข้าใจยัง ฮะ ตามนั้นแหละ ตอนนี้ฝนยังตกอยู่ไม่หยุดครับสงขลาพัทลุงตรังยะลาสตูล แล้วก็นราธิวาสด้วยตกหนักมากครับฝนตกหนักไม่หยุดเลยพรุ่งนี้ยังไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นทุกคนต้องอพยพขนย้ายออกจากบ้านเรือนตัวเองถ้าฝนยังไม่หยุดตกดร.มัลลิกาขอบอกเลยถ้ายังฟังสัญญาณนี้อยู่ ฉันบอกเลยว่าฉันเนี่ย ดูภาพจาก ภูมิศาสตร์ต่างๆของประเทศตรงจุดนั้นของคุณแล้วมันเป็นแอ่งกระทะน้ำเทลงอย่างเดียวแล้วเดี๋ยวน้ำลงจากภูเขาเรื่อยๆถ้าฝนยังไม่หยุดมันระบายออกไม่ได้มึงต้องขนคนออกมา ขนคนออกมาออกมาอยู่ในที่ดอนอย่างเดียวนะออกมาให้หมดค่ะคุณยายคุณแม่ ใครที่รู้ว่าพี่น้องประชาชนอยู่ตรงจุดไหนมึงบอกบ้านเลขที่ กับพิกัดซอยกับตำบลแค่นั้นแหละแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะ Google Map เข้าไปเองเลยเข้าใจยังบอกแค่บ้านเลขที่กับซอย ทุกคนบอกว่าไม่มีเรือไปรับค่ะตอนนี้เขากระจายเรือกันแล้วนะ ตอนนี้เขากระจายเรือช่วยเป็นกระบอกเสียงให้พี่ๆกู้ภัยช่วยสอดส่องดูบ้านน้ำท่วมยังมีคนที่ไม่สามารถช่วยตัวเองได้คนที่ช่วยตัวเองไม่ได้อยู่ในบ้านเยอะมากทุกคนไปช่วยเขาหน่อยบางคนเนี่ยเขาเป็นคนแก่ติดเตียงติดอะไรต่างๆเขาอยู่ตรงนั้นน่ะบางทีเขาแบบ คือแบบช่วยตัวเองไม่ได้อ่ะ ตอนนี้เรือไม่พอใช่ไหม กองทัพเรือเขาส่งเรือคายักอ่ะเรือเนี่ยลงไปไม่ใช่เหรอกองทัพเรือนะ บ้านชั้นครึ่ง ออกไม่ได้บ้านชั้นครึ่งออกไม่ได้ GPS ใช้ไม่ได้ค่ะ GPS ใช้ไม่ได้ค่ะเน็ตโดนตัด มีคนอายุมากเกาะอยู่บนขื่อบ้านทั้งคืนจนเกาะไม่ไหวจมน้ำเสียชีวิตโอ้ยกูเนาะ ทำยังไงดีวะ สัญญาณติดขัดมันภาวะฉุกเฉินก็ประมาณเนี้ย ไอ้พวกศูนย์เตือนภัยหาเหวอะไรพวกนี้แม่งกูก็ปวดหัวมากเลย ไอ้พวกศูนย์เตือนภัยแจ้งภัยแจ้งเหตุแจ้งหาแจ้งเหวอะไรพวกนี้แม่งไม่เคยใช้หาอะไรได้เวลาฉุกเฉินใช้หาอะไรก็ไม่ได้ คนเดินลุยน้ำออกมาจมน้ำตุยมีค่ะ ปวดใจมากๆเลยว่ะ อีรัฐบาลเฮงซวยช่วยประเทศไทยรอดจากเขมรก็ไม่ได้กูจะเป็นเมืองขึ้นเขมรอยู่แล้วแม่งช่วยประชาชนออกจากน้ำท่วมก็ไม่ได้อีเฮงซวยเอ้ย ช่วยประชาชนให้ออกจากแก๊งสแกมเมอร์ก็ยังไม่ไปช่วยประชาชนตุยที่แก๊งสแกมเมอร์ประมาณ10ศพแม่งก็ไม่เคยจัดธงรบอะไรต่างๆไปเพื่อที่จะไปจัดการอะไรไม่เหมือนกับประเทศเกาหลีเลย ไอ้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกูแม่งก็มัวแต่ทะเลาะกับบิ๊กโจ๊กอยู่โอ้ยเฮงซวยเอ้ย รอบนี้อุปสรรคเยอะมากเลยค่ะ เน็ตเน่า ฝนตก อะไรอีกคะ โอ้ฉันสงสารประชาชนขาดแคลนอาหาร ฟังแล้วเศร้ากูเนี่ยอยากจะสะเทือนใจมากกูไม่รู้จะทำยังไงเลย พรุ่งนี้แท็กพระรันยูเขาลงไปฉันก็ไม่รู้ว่าลงไปแล้วฉันจะเน็ตเน่าฝนตกน้ำเชี่ยวสารพัดอย่างเลยค่ะยิ่งกว่าจังหวัดเชียงรายอีกตอนเนี้ย เจ็ตสกีมีมากแต่ขาดคนขับเอา ขาดคนขับเหรอ กลาโหมหายหัวไปไหนครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแกลงไปวันนี้ไม่ใช่เหรอแกลงไปหรือยัง รัฐมนตรีกลาโหมไปไหนวะ เหลือแต่กระทรวงกลาหำหรือเปล่าวะมึง ขาดคนขับเจ็ตสกีและขาดน้ำมันโอ้ยชิบหายยังไงวะเนี่ยทำไมมันเยอะแยะอย่างนั้นวะ ขอดูข่าวก่อนนะ เฮ้ยยังไงวะเนี่ย โอ้ยอีพวกนางต่างก็ขยันพูดจังเลย4 ข้อ 5 ข้อรับมือกับภัยพิบัติน้ำท่วมโอ้ยมึงจะรับมือรับหาเลยล่ะตอนนี้มึงจะมา4 ข้อ 5 ข้อปฏิบัติอะไรล่ะ4 ข้อ 5 ข้อปฏิบัติภัยพิบัติอะไรล่ะนาทีนี้เนี่ยมึงยังไม่ต้อง4 ข้อ 5 ข้อหรอกมึงไปหามึงเอาไปช่วยคนออกมาก่อน มึงจะมาวิชาการอะไรตอนนี้ล่ะไม่ทันแล้ว งานวิชาการงานวิชาล้นงานวิชาเนี่ยมันไม่ทันแล้วตอนนี้ต้องไปเอาคนออกมาก่อน